มีคนเคยบอกว่า ชีวิตเราจะมีค่าก็ต่อเมื่อ เรามีใครสักคนให้ได้ดูแล ผมเจอคนนั้นแล้วครับ โทรหาทีมงานแล้วเดี๋ยวเขา จะมานะ ไม่กี่นาที จำได้ไหมว่าที่เนี่ย มีอะไร จำได้ไหม
มีอะไร
มีอะไรจำได้เปล่า
ไม่รู้
เดือนเมษาปีสี่แปด เข้าค่ายฤดูร้อนครั้งที่หนึ่ง โครงการ ทุนครูผลิตผลิตครูการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรห้าปีจำได้หรือเปล่าเอ่ย ใช่ไหมแล้วเราเจอกันเจอกันยังไงจำได้ไหม
อืม
อืมอืมอืม เจอกันข้างบน จำได้ไหมว่าใครชนใคร
<laughs> ป่านชนต้น
ชนต้นนะนะ เจ็บไหม <laughs> เจ็บปะ
มันขอโทษไม่เห็น้นี่ก็ไปอยู่ทำไมตรงหน้าห้องน้ำเรา
โอ ไม่เห็นใช่ไหม ป่านมาชนต้น
จริง ก็ต้นไปอยู่ทำไมตรงหน้าห้องน้ำนั่นล่ะ
ต้นยืนมึนๆอยู่ต้นยืนมึนๆอยู่ อืม แล้วชนกันอะ จังหวะนั้นรู้สึกไงครั้งแรก มองต้นสบตา จังหวะนั้นรู้สึกไงครั้งแรกเห็นต้นอะ
เหรอก็
อืม
อ้วนๆกลมๆเหมือนหมี
เฮ้ย
น่ารักดี
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้รักที่หน้าตาใช่ไหมนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะอ๋อ
ไม่ใช่
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น เราก็นี่ไงมา มาที่อ่าก่อนจะออกไปใช่ไหมก่อนจะออกไป ออกก่อนที่เขาจะแยกย้ายไปเนี่ยเราก็ <coughs> ก็มา เขาเรียกอะไรเลี้ยงสังสรรค์อะไรกันอย่างเงี้ยก่อนจะออกไปตอนกลางวันไง แล้วก็แลกเบอร์กัน แลกเบอร์แลกอีเมล
อืม
แล้วก็คุยกันตั้งแต่วันนั้น สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้า
กี่ปี
นับสิสิบแปด
สิบแปดสิบเก้า
อืม
ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสอง
อืม
ห้าสามห้าสี่
อืมเจ็ดปีเลขสวย
เจ็ด
อืม เนาะ
เจ็ดปี
ไม่น่าเชื่อว่าจะคบกันมาเจ็ดปีแล้วรู้จักกันมาเจ็ดปี อืม ดีใจเสียใจบอกมา พูดสิดีใจหรือเสียใจ
ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้อ่ะแล้วต้นว่าไงอ่ะ
ดีใจดิทำไมยังไม่ดีใจ อ้าวมาแล้ว
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะ
โอเครอนานไหมพี่
ว่าไงอ๋อสวัสดีครับพี่
ก็เดี๋ยว
หืม
รอนานไหมเนี่ย
ไม่ไม่นานไม่นานไม่นานครับ
ไม่นานนะขอโทษ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะถ่าย Presentation นะครับ
ครับ
แล้วก็คงเป็นที่ไหนนะพี่
ปีนี้
อ่างแก้วครับ อ่าคงเป็นที่อ่างแก้ว
เจ้าสาวสวยหรือยังดูก่อน
เรียบร้อยเจ้าสาวพร้อม
คือเจ้าบ่าวไม่พร้อม
เจ้าสาว
ฟ้าคงส่งให้ฉันมาเกิดให้พบเธอ ฟ้ากำหนดเส้นทางเส้นหนึ่ง ให้เราได้เจ ให้เรารักกัน
เราคบกันมาตั้งแต่ ปีหนึ่งนะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ปีหนึ่ง แต่มา เป็นแฟนกันจริงๆตอนปีสี่ เหมือนคิดนานไหม
เพราะอะไร
เพราะอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ
ถึงมา ถึงมาคบกันปีสี่
ถึงมาคบกันตอนปีสี่เหรอ ตอนนั้น เหมือนเป็นตอนที่ เรา คือที่จริงอ่ะอยากจะเข้าไปหาป่านนานแล้วนะแต่ว่ามันคือมันเห็นผลลัพธ์ไงว่ามันมันสุดท้ายมันต้องอยู่ไกลไง พอไกลปุ๊บมันก็ต้องเป็นห่วงกัน พอห่วงมันไกล มันกลัวว่ามันจะต้องผิดหวังแล้วมันโอกาสผิดหวังมันเยอะไงคือกลัวต้นกลัวผิดหวัง อืมแต่หลายๆทีเนี่ยต้นรู้สึกว่า มัน มันรู้สึกว่าเวลาต้นแบบอยู่คนเดียวหรืออะไรเงี้ยต้นยังมีป่านอยู่ตลอดไง นะต้นมีปัญหาต้นมีเรื่องทุกข์ใจ ป่านยังอยู่ตรงนี้ จนปัจจุบันต้นก็ยังงงนะว่า ป่านมา มาชอบต้น ตรงไหนอะ ต้นไม่ได้คน ไม่ได้แบบมันไม่ได้หล่อไม่ได้รวยไม่ได้ แล้วว่าง่ายๆคือเป็นอย่างมากแค่เป็นข้าราชการครูที่ ที่ต้องอยู่ไกลป่าน ทำไมมาชอบต้นอ่ะยังงงเลยจริงๆ ปัจจุบันก็ยังงง
ต้นเป็นคนดีไง
ดียังไงวะ งงไม่เข้าใจ หืม
ที่อยู่ข้างป่านเสมอ
ใช่ต้องอยู่ด้วยกันดิ คนมันต้องอยู่ด้วยกัน
ไม่ว่าจะมีความสุขหรือว่าจะทุกข์ใจทุกเรื่อง
ทุกคนมันมีปัญหาหมดแหละโอ้ยเธอมาร้องไห้ร้องตลอด พูดอะไรซึ้งๆก็โบกแล้วอืม
แล้วรักป่านตรงไหนอะ
ใช่ ต้นรักป่านที่ ถ้าพูดตรงๆนะคือ ถ้ามองผู้ชายมองคือป่านเป็นผู้หญิงที่สวย ชอบต้นชอบทุกคนชอบแหละ แต่ป่านนอกจากนอกเหนือจากนั้นนะ ป่านไม่ได้มองต้นที่ ต้น ต้นมีแค่รถเวสป้าสีส้ม ต้นมีแค่นั้น ป่านมี ผู้ชายที่ เขาเข้ามาแล้ว เขามีรถยนต์เขามีเงินถุงเงินถังเขามีอะไร แต่ป่านเลือกที่จะมาอยู่กับต้น นอกจากป่านหน้าตาดีแล้วป่านยังมีคุณค่า มันทำให้รู้สึกว่า คือทำให้รู้สึก ต้นมีต้นเห็นคุณค่าในตัวเองอ่ะ อืมจริงนะ มันไม่ใช่ว่า ทุกคนจะมาเห็นคุณค่าของเราได้ ได้ทุกคนนะมันมีแค่บางคน ชีวิตหนึ่งอาจจะเจอแค่คนหนึ่ง ต้นถือว่าต้นโชคดีมากที่เจอป่าน แล้วจะต้นจะทำความโชคดีให้มันเป็นความโชคร้ายทำไม ต้นจะปล่อยความโชคดีให้มันหลุดไปทำไม ต้นไม่อยากให้ความโชคดีของต้นทำให้ต้นเสียใจ ที่ทำทุกวันนี้นะ ขอบคุณนะ สุดท้ายเราก็ได้มาอยู่ที่ลำปางด้วยกันจริงๆเนาะ มันเป็นเหมือนความฝัน ยิ่งกว่าความฝัน ดีใจมากเลย จะได้แต่งงานกันแล้วยังไม่เคย ขอแต่งแบบจริงๆจังๆสักทีเลยอะ มันไม่มีแหวนด้วย เอาอย่างนี้แทนได้ไหม มันเดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ยเอ้ยดีใจหน่อยดิตกใจหน่อยเอ้ย อันนี้พยายาม เก็บรวบรวม มันเป็นการเดินทางที่ ที่ต้นใช้เวลานานที่สุดเลย แล้วคิดว่า มันมีค่าสำหรับต้นมากนะต้นคิดว่า คนมีตังเป็นแสนเป็นล้านก็คงจะทำให้ อย่างนี้ไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ต้นก็คิดว่านี่คือหลัก ป่าเหมือนเป็นหลักของชีวิตต้น ไม่งั้นต้นคงไม่ทำให้ถึงทุกวันนี้ได้ ขอบคุณที่ทำให้ต้นเป็น ผู้ชายที่ ดีขึ้นนะ อย่างน้อยก็ดีขึ้นเพื่อ ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขาจะมาอยู่เป็น เป็นภรรยาเราเป็น แม่ของลูกเราในอนาคต อยู่กันจน เป็นตายาย ขอบคุณที่ครั้งนั้นป่านเลือก ที่จะมานั่งซ้อนรถเวสป้า แทนที่ ป่านมีโอกาสเลือกมากมายที่จะไปนั่งรถหรูๆ ไปอยู่ในที่ที่ดี ไปอยู่ในที่ที่ ที่มันเหมาะสมกับป่านกว่านี้นะ ต้นมีทุกวันนี้ได้เพราะป่านนะ ขอบคุณที่ ไม่เคยหมดหวังในตัวต้น ขอบคุณนะ หอม
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหอมตอนงานก็ได้ครับ โอเคนะเดี๋ยวเจอกันที่เวียงละครนะครับนะครับ โอเค
ฉันเหมือนคนหลงทางหาไม่เจอกับความรักฉันไม่เคยได้รู้จักเลย ฉันเพิ่งเข้าใจทุกๆอย่างทุกความหมายว่ารักของเธอนั้นฉันมากมายและเหนือใคร ทุกสิ่งยอมให้เธอไม่ว่าจะอยู่แสนไกล ทุกสิ่งยอมให้เธอแม้ฉันจะรักได้หรือไม่ ทุกสิ่งยอมให้เธอเพียงเธอแค่คนนี้เพราะเธอแสนดีฉันแสนดีคนที่แสนดี จากเลวร้าย เธอทำให้มีความหมายให้ฉันได้รู้ ว่าชีวิตของฉันนี้จะขอมีเธอคนดีตลอดไป โอ้จากเลวร้าย ชีวิตฉันมีความหมายและฉันได้รู้ค่าเพื่อหนึ่งในใจดวงนี้จะหยุดลงตรงที่คนนี้ตลอดไป ตลอดไป